บอกว่า เอออย่างนี้ก็แสดงว่าพี่มอลลี่อ่ะโสดอะสิถูกไหม อย่างนี้ก็ถือว่าแบบถ้าแบบพี่ชายเอ็มเป็นเกย์แล้วแบบสามีของพี่มอลลี่เป็นบอดี้การ์ดใช่ไหมที่แบบดูแลพี่มอลลี่มา ก็แสดงว่าตอนนี้พี่มอลลี่โสดถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยชอบถามแบบลักษณะอย่างเงี้ยพอพี่เข้าเกมไลน์เพลย์ไปอ่ะก็จะเจอคำถามแบบลักษณะอย่างเงี้ยเยอะ นะคะพี่จะบอกว่าถามว่าพี่โสดไหม <laughs> มันก็ไม่โสดนะคะเพราะว่า อืมมันจะโสดได้ยังไงอ่ะเพราะว่า โหแค่พี่ชายเอ็มมันก็ดุมากแล้วใช่ไหมแล้วมาเจอแบบ สามีแบบ ก็ยิ่งโหดเข้าไปอีกนะคะเพราะงั้นไม่โสดนะคะถ้าถ้าเรียกว่าโสดมันก็ไม่โสดถ้าตามแบบ เออตามนามหรือว่าตาม เรียกว่าอะไรอะตามกฎหมายอะไม่โสดนะคะแต่ถ้า เกี่ยวกับเรื่องของการแบบ อืมเขาเรียกว่าอะไรนะแบบ สิบแปดบวกอะไรพวกเนี้ยก็ ก็ไม่โสดแหละก็คือสรุปว่าคือไม่โสดนะคะไม่โสด แต่ว่า ไอการที่ไม่โสดเนี่ยเราก็สามารถแบบว่ามีเพื่อนมี มีอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะไม่ใช่ว่าแบบว่ามีไม่ได้ ซึ่งตอนนี้ก็มอลลี่ก็ถูกจีบนะคะถูกจีบประมาณห้าท่าน เรียกว่าจีบแล้วก็เรียกว่ามีเจ้าของอ่ะห้าท่านแล้วนะคะพี่ชายเอ็มก็คือหนึ่งคน สามีพี่มอลลี่ก็อีกหนึ่งคน นะคะแล้วก็ มีที่อยู่ในเกมไลน์เพย์ที่ชื่อตน เอล อาร์ อีกหนึ่งคนอันนั้นก็จีบอยู่นะคะแล้วก็มีอีกสองท่าน อันนั้นก็ อืมไม่จำชื่อไม่ได้อะแต่ว่า จำชื่อในเกมอะไม่ได้เพราะว่าชื่อมันยาวนะคะแต่ว่าก็จีบจีบ ไอการจีบอะมันต้องถูกจีบเล่นอยู่แล้วนะคะคนเรามันเหมือนกับ สร้างมิตรภาพในหมู่ วี ไอ พี หรือว่าสร้างมิตรภาพในเกมค่ะมันก็ต้องมีไอลักษณะแบบจีบ คุยเล่น มีค่ะมีแต่ว่าถามว่ามัน ไม่ใช่ว่าแบบว่า พี่ชายพี่เป็นเกย์คิงอะ ถึงแม้ว่าท่านจะเป็นเกย์แต่ว่าท่านก็ห่วงน้องสาวเพราะมันงั้นก็มันก็ไม่ได้อยู่ดี นะคะก็เลยจะบอกว่าอยู่กันเป็นเพื่อนอะได้ อืมแต่ว่าถ้าจะมาเป็นแฟนอะไม่ได้หรอก เพราะว่า แค่แบบประการสองท่านนั้นก็ ขยับไม่ได้แล้วครับ นะคะแต่ก็ขอบคุณเพราะว่าคนเราเนี่ยถ้าอยู่ในสถานะที่มันแบบอ่ะเลยแฟนมานิดนึงหรือว่ามีความเหมือนเป็น best friend นิดๆน่ะมันก็จะแบบสนิทแล้วก็ คุยอะไรแล้วมันก็จะ แฮปปี้ถูกไหมนะคะส่วนตอนนี้ตุ๊กตาของพี่มอลลี่ก็มี หนึ่งพันสามร้อยแปด คอลเลกชันนะคะที่อยู่กับพี่มอลลี่แต่ถ้าอยู่ที่คลังของพี่ชายเอ็มพี่กับ ทาง เอ่อปาริกาลาปาจะมีอยู่ แปดพันสี่ร้อย ตัว แล้วก็จะมีน้องแบบถามพี่มารี่นะว่าแบบเอ๊ะหนูก็ทำศัลยกรรมสวยแล้วนะพี่มารี่ หนูว่าหนูก็แบบเกาหลีจ๋าแบบว่าสวยตัวเล็กนิดนึง ขาวผ่องอะไรเงี้ยทำไมแบบว่าหนูนี่ยังแบบว่าไม่เจอหนุ่มใน อุดมคติหรือว่าคล้ายๆกับลักษณะของพี่มอลลี่ เป็นเพราะอะไรคะ พี่แบบว่าพี่จะไปรู้ไหมล่ะคะว่าเพราะอะไร นะคะอาจจะเป็นที่แบบ ความผูกพันหรือว่าความน่ารักของเราที่มันแบบ อาจจะต้องแบบ ต้องใช้เวลานะคะ พี่คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ของพี่อ่ะมันเหมือนกับว่า พี่ก็ไม่น่ารักหรอกนะ พี่ว่าพี่ไม่น่ารักเท่าผู้หญิงคนอื่นนะคะ เพียงแต่ว่า การเลี้ยงดูมั้ง อืม น่าจะใช่ เพราะว่าตั้งแต่สิบเจ็ดอ่ะ พี่ก็ถูกเลี้ยงดูโดยพี่ชายเอ็มใช่ไหม แล้วก็เขาก็ดูแลพี่มอลลี่มาแบบ อย่างโหดเลยอ่ะ แบบควบคุม ไม่ให้แบบคนข้างนอกยุ่งอย่างเงี้ย พี่ได้ดูใจคนข้างนอกนอกจากนอก ของแบบนอกสายตาพี่ชายเอ็มอ่ะ ได้ดูอีกแค่สองคนเองอ่ะนะคะ ก็เลยเหมือน ประสบการณ์น้อยแล้วก็ อืม ก็ต้องอยู่กับเขานะคะ เหมือนผู้ชายบางคนเขาก็เรื่องมากนะ ไอ้เรื่องที่แบบ ผู้ชาย ผู้ชายบางคนที่แบบว่าศักดิ์ศรีเยอะๆเนี่ยคือเหมือนผู้หญิงก็เป็นของเขาคนเดียวอ่ะ เออเคยเห็นปะประมาณว่า ต้องมีแค่เขาคนเดียวนะ ห้ามมีคนอื่น อย่างเงี้ยค่ะ เหมือน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อีโก้หรือว่า อืม ความคิดส่วนบุคคลสูงอะ แบบผู้หญิงถ้าแบบเป็นของเขาแล้วต้องเป็นของเขาคนเดียว ไม่มีการแบบต้องเป็นของคนอื่นอย่างเงี้ยก็มี นะคะอย่างพี่ชายเอ็มอะพี่อะใช่เลย ตัวเองเนี่ยแบบว่าสาวจีบมากมายแล้วตัวเองก็เป็นเกย์ใช่ไหม ก็ ถือว่าไม่เป็นไร แต่ถ้าอย่างพี่เนี่ยมีแค่แบบ มีแค่คนชอบหรือมีคนเข้ามาชอบเนี่ย พี่ก็ผิดแล้ว นะคะ พี่ก็เลยแบบค่อนข้างหงอย อืมหงอยเลยแหละ เพราะว่าแบบ อืม อะไรๆเราก็ผิดไง มันขึ้นอยู่กับผู้ อืม ผู้ชายขึ้นอยู่กับนิสัยของผู้ชายด้วยค่ะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราคนเดียวว่า เราดีแล้วแบบ เขาเราจะต้องเจอคนดีอ่ะ มันมันไม่ไม่เกี่ยวนะคะ อืม จากที่พี่แบบผ่านผ่านมาหรือว่ามองมองชีวิตของพี่แล้วก็เพื่อนๆพี่อะนะ เพราะงั้นเนี่ยมันอยู่ที่แบบชะตาแล้วก็พรหมลิขิตมากกว่านะคะ ว่า เราจะได้เจอหนุ่มๆลักษณะยังไง สู้ต่อไปแล้วกันของพี่อะมันอายุมากแล้วสามสิบขึ้นเนี่ยแบบว่า เราต้องยิงยาวแล้วไง อยู่คนเดียวแล้วยิงยาว เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงอ่ะ ผู้ชายเขายังแบบหาสาวๆได้ แต่เราเป็นผู้หญิงมันไม่ได้ไง มันก็ต้องอยู่อ่ะ อืม แต่พี่ก็ happy นะ ส่วนแบบน้องที่ถามพี่มอลลี่ว่าเพราะอะไรแบบพี่ถึงถูกจีบเยอะนะคะ จากหนุ่มๆ พี่ไม่รู้นะไอ้เรื่องที่ว่าทำไมเขาถึงจีบพี่เยอะ แต่ว่าส่วนมากคนที่แบบจะจีบพี่อ่ะจะเป็นแนวแบบหนุ่มสาย dark ทั้งนั้นเลย ถ้าไม่ใช่นักแข่งรถ ก็จะเป็นแบบคนที่แบบเป็นคนที่ชอบสีดำ แล้วก็เป็นคนที่แบบภูมิฐาน มีโลกส่วนตัวสูง อะไรก็ไม่รู้นะคะ เด็กๆถามอะไรก็ไม่รู้ในชีวิตกับพี่ที่มันแบบ คือชีวิตคนเรามันไม่เหมือนกันน่ะ แล้วแบบมาถาม แล้วก็ใช้ประสบการณ์ของพี่กับน้องมาปนกันอย่างเงี้ย บางทีมันก็ตอบไม่ได้นะคะ พี่ไม่สามารถตอบเรื่องราวของน้องได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องราวของพี่อะพี่ตอบได้ พี่ก็ถูกคนจีบอะหนักๆเนี่ยนะคะ ท่านหนักเลยอะแบบถึงขั้นแบบว่าจะแต่งงานแล้ว ถึงขั้นแบบ จะสู่คงสู่ขออะไรพวกนี้มีสี่คน แต่ว่าที่แบบจะเริ่มงานแต่งงานอะมีสองนะคะ ที่แบบใหญ่ๆ แต่พี่ก็หนีมาตลอดอะพุ่งตรงนะคะ เพราะพี่อะมีความรู้สึกว่า หนึ่งนะ พี่อาจจะชอบผู้ชายที่เป็นเกย์อะค่ะ สองก็คือสามีพี่ที่แบบเป็นบอดี้การ์ดสุดเยอะพี่อะก็ดุ นะคะดุแบบว่า ให้อยู่ในร่องในรอยตามคำสั่งของ อืม ของพี่ชายเอ็มพี่เขาแบบว่า เขาอยากจะให้แบบ พี่เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรแบบ เป็นเด็กที่อยู่ในบ้านแล้วเป็นเด็กดีตลอดอะนะคะ ก็เลยช่วยกันพี่สองคนเนี้ยเขาก็ช่วยกันแบบดูแลพี่มาตลอดนะคะ เพราะงั้นพี่ก็เลยไม่ทราบว่าแบบว่าข้างนอกเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ว่าผู้ชายจีบผู้หญิงยังไง แต่พี่ถูกจีบมาเยอะ แต่พี่จะวางตัวแบบว่า ถ้าพี่ชอบใคร คนนั้นก็จะต้องแบบเป็นหนุ่มสาย dark แบบว่าหล่อ หนึ่งก็คือหล่อ สองก็คือต้อง โรแมนติกอะ พูดน้อยๆสุภาพอะไรเงี้ย อันนี้คือสเปคของพี่ อืม แต่ว่ามันก็ได้แค่แบบ ได้แค่แบบว่าพี่เป็นพี่น้องกัน เพราะว่าเขาเป็นเกย์นะคะ ส่วนสามีพี่ที่เป็นบอดี้การ์ดนี่ก็โหด โหดแต่ว่าก็ไม่ได้แตะเนื้อต้องตัวกันนะคะ เพราะว่า บอดี้การ์ดอะเข้าใจไหมเข้าใจคำว่าบอดี้การ์ดไหมก็เหมือนกับอ่าดูแลนะดุนะอะไรเงี้ย take care ดูแลแบบขนของให้ช่วยกันถือของอะไรเงี้ย แต่ก็จะไม่ได้สัมผัส ร่างกายแบบ แนวผู้ใหญ่กัน นะคะก็จะเป็นรูปแบบนี้นะคะชีวิตพี่